สวัสดีครับ ไม่ได้มาสุพรรณในรอบ2 เดือนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า โรงเรือนของผมตอนนี้เป็นยังไงบ้าง ที่ดูก็ยังโล่งอยู่นะเนี่ย เรายังเติมไม้ได้นะครับ ไปดูกัน นี่ครับ นี่คือ ร่องรอยความเสียหายนะครับ ที่เราไม่ได้มาสุพรรณเลยนะครับ ก็มี คุณลุงเขา คอยดูแลให้นะ ก็เก็บเอาไว้ให้ เนี่ย แต่ไม่รู้เลยอะว่าต้นอะไรบ้างที่มันตายไปอะ เลี้ยงเยอะก็ตายเยอะครับ เป็นเรื่องธรรมดา ไปดูของสวยๆงามๆกัน นี่ อันนี้ พวกนี้ก็ยังรอดปลอดภัยดีนะ นี่อันเนี้ย เก่งมาดากัสการ์นะ ซื้อมากิ่งเดียวเอง ตอนนี้เพียบเลย นี่ดอกมาแล้วครับ เยอะแยะเลยนะฮะ อันนั้นเก่งตัวธรรมดาจำดอกไม่ได้แล้วอะ ตัวนี้ม้าเวียนด่างนะครับ โดนแดดเผาไปเยอะเลย ขนนกพวกนี้ก็ แน่นดีนะครับ เอ้ามีเม็ดแล้ว มีเม็ดแล้ว นี่ พวกนี้เป็นแมลงผสมทั้งหมดเลยนะ ผมไม่ได้อยู่ดู ไม่ได้อยู่ทำอะไรเลย นี่ ขนแมว ดอกชมพูขีด อันนี้มันตายหรือมันโตเนี่ย ไม่แน่ใจแฮะ ดูลายสวยดีแต่ไม่รู้มันจะใกล้ตาย นี่ครับ นี่ ดอกสวยปะล่ะ นี่นะฮะอันนี้ตุ๊กตาญี่ปุ่นนะครับ ยาวยืดยาวเหยียดเลยไม่ได้ดูแล ดูสิ โลโฟโดนไหม้แดด นะครับ ต้นเล็กต้นน้อยนะครับ ก็ ค่อยๆปลูกค่อยๆชำไปนะครับ นี่ อิรุสมุต้นเบลเริ่มครับ นี่เขากวางอ่อน ไอ อะไรนะ เรนโบว์ป่ะ ก็โตดีนะ ใช้ได้ใช้ได้ เนี่ยลูกกอล์ฟก็ได้แดดดีนะครับก็จะโตเร็วหน่อย ช้างครับนี่ โอ้โห แน่นเอียดเลย มันต้องเปลี่ยนกระถางแล้วอะแต่เราไม่มีเวลา รีบูเทียอันนี้ก็หุบดอกไปแล้ว พวกนี้ อันนี้น่าจะเป็น มะพร้าวนะที่แยกๆไว้นะครับ นี่อันนี้ เม็ดพริกนะครับ เม็ดพริกก็ออกดอกแล้ว นิ้วทั้ง3ของผมนะ นิ้วเงินนิ้วทองนิ้วนาคนะครับ ก็ ยืดก็ยาวนะครับ ยังไม่ได้ทำอะไรทั้งสิ้นนะครับ วันนี้เราแค่ ระบายไม้มาไว้ที่นี่เฉยๆนะครับ อันนี้ไม้ไซส์กลางนะครับอิโรสมุ อ้าวนี่เริ่มแตกตาแล้วนกฮูกนะครับ พวกนี้เป็น โรบิเวียคะสีนะครับก็ต้นละ1สายพันธุ์เลยนะที่ผมซื้อมา ถ้ามีเวลาก็คงจะได้จับมาแยกกราฟนะครับขึ้นเป็นไม้กราฟนะครับจะได้ทำแม่ต่อไปนะ พวกนี้อันนี้ไม้ของน้องสาวฝากมาผมก็เอามาแยกไว้ให้ เต็มกระถางหมดแล้วนะครับ อันนี้แอสโต ผมมองหาแอสโต13ภูผมไม่เจอไม่รู้หายไปไหนแล้ว นี่ตัวนี้ตัวมีอนาคต ได้มาไงไม่รู้จำไม่ได้แล้วอะ ผมก็รวมๆมานะครับ นี่ครับ เวลาเราใช้ ดินญี่ปุ่นนะนานๆไปมันจะเป็นแบบเนี้ย แล้วมันจะดูเป็นคอมแพคมันจะทำให้ดินแน่นนะครับส่วนตัวผม ไม่ค่อยใช้นะแต่บางส่วนเขาก็ใช้กัน อันนี้ครับเมโลเตาฟ้าไอ้เมโลฟ้านี่ ตกมาแล้วสวยนะ อันนี้อะไรอะ หนามพิกุลปะ อันนี้หนามพิกุลนะครับส่วนอันนี้เป็น แมมฮุยนะนี่ผมชอบหนามมันนะ อันนี้ต้นเล็กต้นน้อยที่ดึง นิ้วทองมาจิ้มไว้ก็รอดหมดนะครับ อันนี้เป็นไม้เล็กไม้น้อยจิ้มเผื่อๆไว้นะครับอันนี้เป็น เมโลอันนี้ หนามพิกุลอันนี้แมมเม็ดพริกนี่เต็มเลย ครับ อันนี้มีกับเขาหน่อยนึงแรกๆมานะโหสะเงาะสะแงะมากตอนนี้ ตั้งหลักได้โตแล้ว นะครับ อันนี้เป็นตระกูลยิม อันนี้เด็ดหน่อมาชำก็ขึ้นแล้วนะเป็น ตัวมอนนะครับ นี่ดอกก็มาแล้วนะ นี่ดูไปพร้อมๆกันแล้วเนี่ยผมมาผมก็ยังไม่เห็นนะเห็นพร้อมกันนี่แหละ เฮ้ยถาดนี้ ดอกเยอะอยู่ดอกเยอะอยู่ แต่เป็นตัวเขียวนะแต่พวกนี้เป็นไม้เมล็ดหมดเลยนะ นี่ดอกสีนี้เคยเห็นกันไหม ตุ่มดอกมาเพียบเลย นี่สนไหมครับสนไหมสนไหมนี่แจ่มๆเลยเนี่ย ไม้เมล็ดที่บ้านเลยเนี่ยอย่างแจ่มอ่ะ นี่ที่เด็ดเลยเนี่ยที่เด็ดเลยเนี่ย อิลูสมุก็มีนิดหน่อยนะครับอยู่ตรงโน้น อันนี้ขนนกเหลืองขนนกขาวปนๆกัน ก็บานสะพรั่งดี ชูแมนยังมีอยู่หน่อยเดียวนะครับ อันนี้ยิม พวกนี้จำได้ว่าเอฟไม้พอดเข้ามาแล้ว ขี้เกียจแยกเลยจิ้มมันเป็นกอๆไปเลยนี่ในทำนี้ อันนี้เมโลเหมือนกัน อันนี้เมโลแยกไว้ก็ใหญ่แล้ว โอ้ ใหญ่เหมือนกันแฮะ อันนี้เมโลจะเยอะหน่อยครับเพราะเพาะง่าย <laughs> มีเยอะ นี่ ตัวนี้มีอนาคตไหมเนี่ย แปลกๆนะครับ นี่เต่า ผมกั้นใจมาฝากไว้ที่สุพรรณเลยนะนี่ เต่าจ้า ห้าภูแทรกจ้านี่เป็นห้าภู ห้าภูทั่วไป หมาน้อยก็เห่าเสียงดังแล้วเกิน นู่นต้นเล็กต้นน้อยออกดอกไปแล้วทางโน้น สองถาดนี้เป็นขนนกนะครับ มีถาดหนึ่งเนอะต้นนึงมีต้นหนึ่งขนแกะเนอะ โตช้านิดหนึ่งขนแกะไม่เป็นไร แต่ขนแมวออกดอกแล้วจ้านี่ต้นเล็กต้นน้อยนะครับ สนใจไหมสนใจได้เอากลับกรุงเทพ แม้ไม่เท่าชำหน่อก็รอดแล้วนะ โตช้าหน่อยแต่ก็ยังรอดนะ ก็ รอดประมาณนี้เห็นไหมว่าเป็นคนละฟอร์มกันเห็นป่ะอันนี้ ขนนกอันนี้ก็ขนนกแต่คนละฟอร์มกันเห็นไหม จบไม้เล็กมาดูไม้ไซส์กลางไซส์ใหญ่กันบ้าง ตรงนี้เดี๋ยวน่าจะเอาไป ส่งร้านพิการนะครับเป็นร้านขายต้นไม้ ที่สุพรรณนี่แหละนะ มาแวะดูหน่อยนี่วิวอันนี้ ที่บ้าน แค่นี้ถือว่าน้ำขึ้นเยอะแล้วนะปกติมันน้อยกว่านี้ นี่จ้า แต่น่าเสียดายที่ผมไม่ได้อยู่ผสมดอกต้องฝากแมลงผสมเอา จริงๆเรียกว่าแดดร้อยฝนร้อยก็ได้นะเพราะว่า ตรงเนี้ยเอ้ยนี่ไงนี่รอดเว้ยรอดเว้ย ยังอยู่ตุ่มดอกมาแล้ว เท่าไหร่นะอันนี้น่าจะ15 ภูนะ นี่พอร์ตนี้มีใครสนไหม อันนี้หนามตะขอด่างครับอยู่นี่ พวกเนี้ยผมไม่เคยอยู่ผสมไงมันเลยไม่ติดไง อันนี้เมโลด่างนะครับซื้อมาจากงานจำได้ ตอนนั้นอยู่กระถาง2 นิ้วนะตอนนี้ก็ กระถาง3 นิ้วก็จะเต็มแล้วนะครับ เนี่ยจริงๆจริงๆแถบเนี่ยทั้งหมดเนี่ย ต้องเปลี่ยนกระถางแล้วนะ สารภาพต้นเนี้ยมันเคยเน่าแล้วผมโยนทิ้งไป ประมาณเดือน2 เดือนมั้ง <laughs> ก็ยังเห็นมันอยู่ที่พื้นก็เลยสงสารจับมาเข้ากระถางรากใหม่น้ำใหม่มาแล้ว นี่ครับติดมงติดเม็ดกันเยอะแยะไปหมดนะ อันนี้เป็นแม่พันธุ์ ขนนกเหลืองที่บ้านนะครับเที่ยวนี้มาดูโทรมๆหน่อยนะเนี่ยหรือว่ามันโดนฝนเยอะไป แต่ว่าก็ยังติดเม็ดเยอะเหมือนเดิมนะครับ แต่ผมชอบฝักสีเหลืองอ่ะวันนี้เที่ยวนี้ฝักสีเหลืองไม่ออก ออกน้อยครับทางโน้น หรือว่าน้าเชียนเขาเด็ดไปแล้วบ้างก็ไม่รู้นะ อันนี้โอ้ยอันนี้มันโอ้โห ไอแตงโมไงยาวจัดแล้วเนี่ย แต่ไม่มีเวลาทำเลยอ่ะเดี๋ยวเขาหน้าเข้ามาทำนี่ พอ จับนิดเดียวหนามมาเลย ไปดูต่อดูต่อ ไอ้ แมมกล้วยนี่ก็ต้อง แยกนะ <laughs> ไม่มีเวลาเหมือนเดิม นี่ช้าง จริงๆช้างอะเด็ดหน่อไปชำก็ได้นะครับหรือว่าเอาไปกราฟก็ได้นะ นี่ต้นนี้ต้นในใจเลยจำได้ ต้นนี้ซื้อมาจาก คุณเอ๋นะครับพีรพันธ์คันธรสนะนี่จำได้ สวยจริงครับตอนนี้ อันนี้น่าจะเป็นดอกสีขาวทั่วไป นี่จ้าเราก็มีเหมือนกันขนฟูฟูขนาดนี้ นี่ ต้นนี้มันเคยเหี่ยวไปนะ แล้วพอมันฟื้นได้มันก็กลับมาครับนี่ลูกก๊อฟมีอยู่ 2-3 ต้นตรงโน้น อันเนี้ยขนนกขาวดอกชมพูอ่ะไม่ค่อยมีดอกให้เห็นเลย อันนี้ยิมอันนี้อะไรนะ ไอโลบิเวียด่าง สีนี้ดอกสีนี้ก็ไม่ค่อยเคยเห็นเลย นะครับ พวกนี้นะเชียนจิ้มให้เห็นมันหน่อเยอะ ก็เลยหักมาจิ้มให้ใหม่มันก็ขึ้นนะมันก็งามดี นี่อิลูสมุแม่พันธุ์ของผมต้นนี้เลย นะครับได้มาก็มาจิ้มปลูกไปหุ้ย อันนี้ บะเล่งเท่งแท้ล่ะ นี่นมพันเต้ามีอยู่ต้นเดียวนี่แหละ ไม่รู้ จะขยายพันธุ์ก็เสียดายไง นะอันนี้ โรยเม็ดไว้ครับขึ้นมั่งตายมั่งนะอยู่ในนี้แหละ นี่ต้นนี้เพื่อนโน้ตให้มา สภาพ โดนแดดเผาจ้า แต่ก็ดอกชุกดีนะ ต้นนี้นี่ผมซื้อมาต้นเดียวแล้วผมก็ ปาดยอดก็ได้ฟอร์มกอมาแบบนี้นะ อุ้ยอันนี้ตายไม่ให้ดูเปลี่ยน <laughs> นี่สองต้นนี้อาจารย์อรชรให้มา คลิดซ้ายคลิดขวาเลยเห็นไหมเนี่ยเป็นหีบเพลงเลยดูสิเนี่ย เฮ้ยอันนี้มันยอดมันตายอ่ะอันเนี้ยมันโอไหมเนี่ย เห็นป่ะตรงเนี้ย ยอดมันตายไปอ่ะ แต่ตรงนี้มันยังอยู่ดีนะ ทำไม หูกระต่ายมัน ดึงดังดีจัง นี่ต้นนี้ก็ชอบนะจำชื่อไม่ได้แล้วอันเนี้ย พวกนี้เป็นไม้กราฟ เรื่อยเปื่อยนะครับจิ้มไปจิ้มมานี่ผมเอาปาดยอดอันเนี้ย เอายอดมันมาใส่นี่ แล้วตอนนี้ก็ กิ่งเพียบครับจริงๆก็เด็ดไปชำหน่อไปกราฟต่อก็ได้แล้วนะ อันเนี้ยผมจำได้ผมลุ้นอยู่ อันนี้เป็นเดดีมกราฟตูด ตายเรียบร้อย นะ อันนี้อิชินอฟคราวที่แล้วไงที่ดอกบานจัดๆบานเยอะๆทั้งภูอ่ะไอ้ทั้งก้อนเลยอ่ะ แต่ว่ามันบานไม่ตรงกับเพื่อน แต่เที่ยวนี้อาจจะบานพร้อมกันนะนี่มีต้นนี้ต้นข้างๆนี่ เป็น ดอกคนละสีกันนะฟอร์มคนละอย่างกัน นี่ครับดูจากร่องรอย มันเคยบานพร้อมกันเยอะแค่ไหนดูเอาแล้วกัน อันนี้เป็นรุ่นทดลองที่ทำไว้ เอาเชือกผูกนะให้มันจุ่มน้ำไว้ข้างล่างนี่ ก็รอดดีนะก็เติบโตดีใช้ได้ เฮ้ยอ้าวอันนั้นอะไรนะมัน ใครไปทำหน่อหลุด2อันนั่นนะอาจจะนกตีมั้งไม่เป็นไร เดี๋ยวเขาจัดการ อันนี้หางหนูชำไว้นะผมว่ามันโตช้านะหรือมันเพราะ น่าจะขาดน้ำมั้ง อันนี้อะไรอ่ะ จำไม่ได้แล้วอะว่ากราฟอะไรไว้ แต่ดูกันแกนอาจจะขาดน้ำนะครับ อันนี้ก็ อันเนี้ยชูแมนนะเอ้ยไม่ใช่ อันนี้อิรุสมุนะแต่ว่าเอาขึ้นกราฟ ดูความปุยของคนครับ หิมะชัดๆอ้าวเดดีมผมรอด1ต้นเว้ยนี่ไงนี่ กราฟตูดกราฟหัวครับรอดมา1ต้น อันนี้ซุปเปอร์ได้จากโน้ต บอกว่าล่อลากไม่ work กว่านัด เอามาผมก็ ลองล่อไล่ประมาณ2 เดือนก็ไม่ work เอามาขึ้นต่อให้รอดว่ะโน้ต ดอกมาว่ะ สรุปยอดรอดหมดนะครับแต่ตูดตายนะครับนี่2ต้น อันนี้ทีเล็กหรือทีรักเนี่ยจำไม่ได้ สมบูรณ์ดีครับดอกมาหน่อมานะครับ อันนี้ก็เหมือนกัน นี่อันนี้ก็มีดอกกำลังมาเนี่ย นี่เก๋งดอกใหญ่ๆอ่ะผมจำชื่อไม่ได้แล้วอะไร อันนี้หางหนู ก็พอมีสะสมนะครับอันนี้ ตั้งใจจะเลี้ยงไว้ให้มัน ฟูเต็มปากกระถางอ่ะแต่ยังไม่ฟูก็รอไปก่อน อันนี้ไม้ละเกะละกะนิดหน่อย อันนี้ก็ดอกมาแล้วนี่เล็กๆนี่เห็นไหม นี่อันนี้ตั้งใจให้มันเป็นกออย่างนี้เลยอยู่แล้วก็เป็นกอสมใจนะครับ แต่ผมจำได้นะว่ามันเคยมีดอกชมพูอยู่นะ ไม่รู้ไปไหน อันนี้ลองกราฟเล่นๆก็ ติดนะไม่ตายแต่ไม่โต ไอ้คาปุดนะครับ ก็รอดูต่อไปนะครับ อันนี้ไม่รู้ละอะไรไม่รู้ละเยอะจัดละแต่ไม่รู้ ดูอันนี้ก็ ต้นนี้ไม่เคยเห็นดอกเลยอ่ะเพิ่งกราฟเข้ามาเลย อันนี้เข็มเงินครับก็มีต้นเดียวอยู่นะครับ ดูลูกชุบผมไม่ดูแลนะแม่งงามดีเห็นปะ ดูแลตายหมด นี่อันนี้ฟอร์มแกลนก็ยังได้ดอกนะครับ อ่ะจบโต๊ะฝั่งซ้ายนะเดี๋ยวไปดูฝั่งขวา เป็นพวกตอนะ ก็อ๋อนี่เดี๋ยวให้ดูอันนี้ พวกเนี้ยผมจะบอกว่า ตอนผมอยู่ลาดพร้าวนะ ตอนเลี้ยงอยู่ลาดพร้าวนะเอาไปดูแล แห้งตายทุกวันทุกวันเลย พอมาอยู่นี่นะไม่มีใครดูแลมันโตเว้ย คืออย่างน้อยมันก็ไม่ตายอ่ะเนี่ยดูสิ ถึงจะไม่ได้งามเท่าคนที่เขาเลี้ยงจริงจังแบบเลี้ยงเป็นนะ แต่มาอยู่นี่มันรอดว่ะ แบบเนี้ยที่อยู่บ้านผมนะแม่งตายไปแล้วใบม่วงตายหมดละ อยู่ที่นี่มันรอดมันก็ควรจะอยู่ที่นี่ต่อไปนะครับ ต่อไปเป็น ถาดตอนะมันจะแห้งๆหน่อยเพราะไม่ได้มาดู เนี่ยผมก็จิ้มไว้นะครับก็โตบ้างตายบ้าง เนื่องจากเราอยู่ไกลนะครับไม่ค่อยได้มาดูแลนะเนี่ย ไม่เนี่ยผมอุตส่าห์ ซ้อนถาดไว้นะแล้วแบบเติมน้ำให้ล้นนะเพื่อให้มัน กินน้ำนะครับแต่มัน ดูเนี่ยดูสิแดดมันเพียวๆเลยไง สู้ไม่ไหว ตายหมดเหี่ยวหมดแห้งหมด แต่มี ยูโฟเบียเยอะละพอจะได้เอาไปกราฟละ นี่ไงอยู่ๆก็ด่างเห็นปะ เนี่ยต้นเขียวนะอยู่ๆก็มีด่างขาวมา อันนี้ อะไรนะไอ เปอร์เลสเกียด่างอันนี้อาจจะ <laughs> ก็อาจจะเอารชอนนั่นแหละให้มาอีกแล้ว อันเนี้ย ผมอยากจะบอกว่ายูโฟเบียเว้ย กราฟแม่งติดง่ายอ่ะ กราฟเล่นๆแม่งติดเว้ย2 อันผมกราฟไว้ทั้งหมด5 อันมั้งครับเนี่ยใช่แล้วก็ ติดไป2 อัน จริงก็โอเคแล้วอ่ะเพราะว่า ก็ตัดเรื่อยๆเรื่อยๆนะโตไวโหไอ้ข้างหลังนี่ จนเกินจะโตไปแล้วอ่ะ จัดการยากแล้วเดี๋ยววันหลังค่อยมาทำ อันนี้แม่พันธุ์ ของ ไอ้ ของเนี่ย ได้มาจากพานะครับ อันนี้ต้นใหญ่นะครับถ้าขาดน้ำเนี่ยมันจะไม่ค่อย อ้วนนะแต่ว่ากิ่งมันจะยาว นี่ก็เนี่ยไม่ได้ดูแลเท่าไหร่เลย เดี๋ยวต้องหาวิธีจัดการ ถ้าต้นไหนได้แช่น้ำไว้น้ำก็จะอยู่ นานหน่อยยอดมันก็จะสวยนิดนึง นะครับ นี่ต้นนี้น่าจะโอแอฟริกันมั้งครับอันนี้อาจารย์อรชรให้มาก็ เขาให้มา2ใบนะนี่ก็ อันนี้ใบใหม่ที่บ้านก็โตแล้วอีกต้นหนึ่งยัง ตั้งหลักไม่ค่อยได้แต่คิดว่าน่าจะต้องเปลี่ยนกระถางแล้วแหละ นี่อากาเว่อาจารย์นี่แหละให้มา นี่ตอนได้มานี้ได้มาต้น2ต้นเนี่ยมั้งครับอันเนี้ย ก็หักใบจิ้มก็ขึ้นก็หักจิ้มจิ้มก็ขึ้นมาเรื่อยๆนะ อันนี้ถังทองหนำสั้นอันนี้ ดูไม่ค่อยขยับเลยอะขนาดให้กระถางใหญ่แล้วนะ นี่อันนี้ อะไรนะนึกชื่อไม่ออก ที่เขาเอาไปกาพังคกอะ ก็ ตัดกิ่งไปครั้งหนึ่งนะตัดกิ่งครั้งใหญ่ไปครั้งหนึ่งแบบกุดกิ่งเฮี้ยนเลย พวกนี้เป็นกิ่งใหม่ที่เพิ่งงอกขึ้นมานะครับ ตั้งแต่ตัดจนถึงวันนี้นะที่มันงอกกิ่งพวกนี้ก็ใช้เวลาประมาณ สักอีก 4-5 เดือนแล้วมั้ง นี่ไซส์พวกนี้ก็จริงๆก็เอาไปใช้ได้แล้วนะแต่ ที่บ้านยังไม่ได้มีกิ่ง คังคกเท่าไหร่นะ ส่วนต้นนั้น แป๊บนึงนะมันเป็นโอแมนแต่ว่า ทำไมมีจุดขาวๆคืออะไรวะ เอาไปดูก่อน เอ้า แต่กิ่งไว้เฮ้ย นี่ปกติผมเลี้ยงผมไม่เคยได้กิ่งนะเนี่ย เอ้ามีกิ่งซะงั้น ขนฟูสลวย ผมมันจะมาดูอันนี้นี่อันนี้คืออะไรดอกมันเปล่า ไม่รู้ดอกหรือกิ่งนะ ก็คงเป็นกิ่งมากกว่าครับเพราะว่า เท่าที่รู้มาเนี่ยมันโตยากนะ อันนี้สภาพโรงเรือนปัจจุบันนะครับนี่พี่เคยติดไฟให้ด้วย ข้างๆก็แบบนี้เลยครับเพียวๆเลย บ่ายๆนะโคตรร้อน อ้าวเดินท่อน้ำมาให้ตรงนี้แล้ว ก็จะได้รดน้ำง่ายขึ้นนะครับ <coughs> เคยบอกกับน้าเชียนไปว่ามันแดดมันร้อนไป ให้เอาสแลนที่มีอ่ะมา ผูกน้าเชียนก็จัดการให้นะครับเป็นแบบนี้ เดี๋ยวซื้อสแลนมาเพิ่มให้น้าเชียนหน่อยนะครับ นี่แหละก็ ประมาณนี้นะครับ เรียบร้อย จบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยว ผมต้องไป โทรหาการก่อน จัดไม้รวมๆไปให้เขาเป็นราคาส่งที่คุยกันไว้ ครับ โอเค ไปก่อน แล้วมีโอกาสจะมาอัปเดตให้ฟังใหม่ว่า ส่วนผมตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ ก็เลี้ยงเรื่อยๆนะไม่ได้ แบบว่าเร่งที่จะขายหรืออะไร แต่มันก็น่าขายเหมือนกันนะ <laughs> เริ่มเยอะเพราะเราไม่มีที่จะปลูกใช่ไหมเราก็ต้องระบายออก เก็บแต่ตัวที่ชอบไว้ นี่จริงๆกำลังจะ จัดการให้กระถางมันแบบเป็นไซส์เดียวกันเหมือนกันเนี่ยครับมันจะได้จัดการง่าย ส่วนใหญ่ผมจะปลูกไว้ใน ถาดไดโซะทั้งหมดเลยนะ มันจะได้ยกย้ายง่ายต่อการ โยกย้ายนะ ก่อนไปเดี๋ยวให้ดูนี่ คือเซตพวกนี้นะครับ พวกขนนกเหลืองพวกนี้ผมได้มาจากอาจารย์ชอนประมาณปีครึ่งก่อนหน้านี้นะ แล้วก็เอามาปลูกเนี่ย ตอนนี้ผม มีเม็ดเป็นของตัวเองแล้ว สบายมากก็เพาะไป ตรงนี้ก็มีหลายสีนะ สีขาวชมพู สีแดงอะไรก็มีเยอะมาหมดละ แป๊บหนึ่งนะ ชอบให้ดูความหลากหลาย อันนี้เป็นมอนใช่ไหมแล้วอันนี้กลับมาเป็นทรงนี้เหมือนเดิมอีกแล้ว อันนี้เดาฟอร์มไม่ได้เลยนะดูไปเรื่อยๆเพลินๆโหยแต่อันนี้ผิวมันมากเลยอ่ะ สวยชอบอันเนี้ยดูสิ ก็เป็นฟอร์ม แกลนๆนะครับ นี่เม็ดชูแมนเม็ดชูแมน อันนี้เก็บได้ยัง น่าจะเก็บได้แล้วล่ะ สีเข้มแล้ว คือตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยเป็นแมลงผสมหมดเลยนะ เพราะว่าผมไม่ได้มีเวลาทำนะครับ และเชียนก็ทำไม่เป็น ก็ค่อยๆสอนไปครับ ไม่เป็นไร ไปจริงๆแล้ว แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ อย่าลืมติดตาม Nutty จะพาไปด้วยนะครับ ลงโพสต์ก็ซื้อเขาหน่อยนะ เขาพ่อค้ามือใหม่ บ๊ายบาย